ใส่ว่า
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี tukta saowsuphan channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาใส่บาตรกันนะคะ
ก็ยังไม่รู้ครับจะรับไหมเดี๋ยวรอรอ แป๊บนึง เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเราเดินไปนะครับพอดีมีเอ่อ
สวัสดีค่ะ
มีป้าแตนกับมาดามนะครับกำลังเอ่อไลฟ์สด
เราไม่ได้ชาร์จเองนะคะเราชาร์จตามจริงแต่ถ้าท่านซื้อพร้อมโปรต่างๆที่เราร่วมทำกับมาคมเนี่ยค่ะ เราก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ห้าร้อยห้าสิบบาทเองค่ะตอนนี้เราจะมีตอนเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะเกิดการปรับปรุงนะคะ พีซียารักษาโรคยาหมองนะคะ
ใช้ดีค่ะใจดี
ตัวนี้คือ
ตอนแรกหนูหนูยังงงไงนี่ปัญหาตรงนี้ใช่ไหม
แม่ ตัวนี้คือ อาหารค่ะนะคะเราถวายปัจจัยสี่นะคะ
เอ่อพี่รัชนีคะพี่ช่วยคลิก
อาหารและยารักษาโรค กลับนะคะขออภัยค่ะ
กับหัวกับหัวกับหางเราเนี่ยกับหลังกับหัวกับหาง
นี่คืออาหารนะคะมาดิพิสคืออาหารออกแบบเป็นอาหารยาคูนะคะ อ่ามีประโยชน์ต่อร่างกายอาหารทานมีประโยชน์ในปริมาณที่เหมาะสม
สวัสดี ค่ะน้องปาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มีประโยชน์แน่นอน ที่บอกว่าตัวนี้เป็นสเต็กหรือเป็นยาคือ
สวัสดีค่ะน้องปาล์มเดี๋ยว ไปกดให้ก่อนค่ะ
ยาหม่องนะคะเดี๋ยวนะคะจีก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ ฟังไม่ชัดจะไม่เข้าใจตัวนี้เป็นทะเบียนจีนะคะคือยาหม่องพวกนี้ตัวนี้เราสามารถบอกได้เลยว่า วันนี้เรามาตักบาตรด้วยยา
อ่าทะเบียนนะคะ ทะเบียนยา G หกแปดแปดทับห้าสามนะคะ
คือยาหม่องนะ
เลขจะเอาไปทำอะไรก็ได้นะคะ
เนี่ยถ้าเป็นบาร์ถ้าเป็นบาร์ส่วนใหญ่
อืม
หก
เนี่ย
ยังไม่เก็บ
แปดแปด
ทับห้า
ถ้าเป็นสปา
ก็ยังไม่ครบ
สาม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบาร์
อ่ะยังไม่ครบ
หกแปดแปดห้าสาม
เป็นครีมนวด
อีกตัวหนึ่งไปใส่เอง
เป็นครีมนวดอะไรพวกนี้ค่ะแต่ว่าของเราเนี่ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อ่าขึ้นทะเบียนเป็นจี
ยังไม่เก็บ
ยัง
นะคะ
อ่ะยังไม่เก็บยัง
ไม่เสร็จ
เป็นจี
ไม่เก็บไม่เคยเก็บสักรอบ
คือที่ที่โรงงานเราที่เชียงใหม่ก็จะมีในสัดส่วนที่เป็นโรงงานผลิตยา
ป้าสวัสดีค่ะ
นะคะ
สวัสดีจ้า
เรามีเรามี product ที่ขึ้นทะเบียนจีก็เนี่ย ไม่ไม่ต้องสับสนนะคะว่าตกลงเราขายอาหารหรือยากันแน่นี่คือปัจจัยสี่นะคะเป็นยารักษาโรคใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราขาย ทั้งหมด
จริงๆแล้ว
เป็นยาหม่องนะคะต้องใช้คำว่า
จริง
คุณวันลุกนะคะ
ยาหม่องไม่ใช่บาร์
สั่ง ค่ะ
เราเราคือยาหม่อง
อย่ามอง
ท่านพูดน้ำมาเลย
ใช่ค่ะ เราขึ้นทะเบียนเป็นทะเบียนทีไว้นะคะ
อ่า หุยเอฟ
ยาหม่อง
ซี น่ารักมากเลยนะคะ คอมเมนต์มาให้เยอะเลย บอกว่า
ท่านพูดน้ำมาเลยแต่เราพูดเรา
เอ่อช่วยระบายของเสียออกหลังจากนั้นสุขภาพดีขับถ่ายปกติ
พูด คนมารับแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตัวอาหารที่อยู่ในบาร์ดี้พีชเนี่ย
คุณจะดี คนไว้ก่อนนี้
คืออาหารนะคะ
อ่า
วัน
สวัสดีค่ะ
จุลินทรีย์ตัวดีเขา
นี้พี่คืออาหารนะคะ
คุณนะคะคุณ
ก็จะไปทำหน้าที่
ไม่ใช่องค์
ค่ะนะคะคุณ
ช่วยให้ปรับสมดุลระบบขับถ่ายของเราให้กลับมาปกติ
คุณจีอาร์อารีสวัสดีพี่สวัสดี
ส่วนตัว
นะคะ
ค่ะคุณจีอาร์อารี
นี้
อ่า
อ่าเป็นสเปรย์แคปชีนนะคะ
คุณวนลุกส
สเปรย์คาเทชีนจริงๆจะบอกว่าเราคือคือครั้งแรกที่เปิด
ได้ได้ที่ใจ
product คิดว่าเฮ้ยสเปรย์แอลกอฮอล์มีแล้วไม่อยากได้นั่นนู่นนี่แต่ว่าบอกว่าเรียนเลยว่าเป็น limited edition สำหรับเรานะคะบอกเลยว่ามันเป็นสเปรย์คาเทชีนมันเป็นสินค้าที่อยู่ในไลน์ของเราอยู่แล้วคือใช้สกัด
จ้ะ
สกัดน้ำมันชาตัวนี้จะหอม
พงนะ
มีมีลูกค้าบางท่านก็คือบางท่านพอ
คุณคุณพี่พงเนาะสวัสดีครับพี่ยาย่า
พอได้รับการต้อง
เอฟ ซีเยอรมันค่ะ
ยัดเยียด ยัดเยียดแถมใช่ไหมรอบ
เยียด ยัดเยียด
คุณพี่
แรก
แถม
พงนะคะ
อะ มีมีปฏิเสธ
ยัดเยียดแถม
สวัสดีค่ะพี่ยาย่า
มีปฏิเสธ แบบ
บางคนบอกไม่เอา
เอฟซี
แบบไม่
ไม่เอา
เยอรมันค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ถูกใจเล็กน้อยมีปฏิเสธแบบไม่ถูกใจเล็กน้อยแต่พอพอ
ตอนนี้ ไม่
ใช้ไปแล้วรัก
มาในเคสบอกว่า
ไม่อยู่ตรงนี้ค่ะท่านมะนาว
ไม่อยากได้เลยอยากได้สเปรย์เพราะว่าตัวนี้ปกติที่เราขายอยู่เพิ่งจะ
ไม่ตรงไหน เวลาไม่อยู่ตรงไหนตรงนี้ อ๋อเหรอไปตรงนั้น
เปิดตัวหลังจากที่เรามาเป็นพรีเมียร์ของ
เก็บปลายทางค่ะในประเทศไทย
เก็บไป
ของ
ไม่ไม่
เก็บปลายทาง
ใช่ค่ะล็อตแรก
อยู่ตรงไหน
นะคะ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ
ไม่พูดถึงอ๋อตรงนี้เหรอที่เราพูดตรงพูดตรงนี้ใช่ไหม
สามชิ้นสอง
หรืออยู่ตรง
เอฟนี่
ร้อยแต่ว่าในกลุ่ม
เอฟซีบอกว่า
แลกกันไหมล่ะ
ลุงพลเนี่ย
สเปรย์หอมจริง
ใช้ดีนะ
แค่เก็บพันเดียวเนี่ยเราแถมให้ตั้งสามชิ้น
เนี่ยตั้งสี่พันเก้า
เรียกว่าเราตั้งใจเลยนะ
แพ็กเกจพันหนึ่งแถมสามชิ้นเลย
ใช่ใช่เรา
ๆเอ่อ
โอ้รีบสั่ง
ตั้งใจมาก
โปรโปรโปร
รีบสั่งผ่านช่อง
ใช่
สาม
ที่ปาก
โปร
ผมไม่ขาย
แปรนะครับ
สามใช่
ผมจะแลก
พันหนึ่งสาม
ใช่สั่งได้เลยจริงๆ
พันหนึ่งสาม
ผ่านช่องปากแปรอย่าหันไปช่องบ้าน
ใช่ใช่จริงหอมแบบว่าบางท่านเนี่ยอาจจะแบบ
ปองนะคะคุณพี่ปองนะคะขอบคุณมากค่ะคุณพี่ปองใช่ไหมจ๊ะ
ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยมันยัดเยียดหรือเปล่าคือของนอกจากว่า
ต่อกันให้พี่น้อง
ในเรื่องของการ
สวีเดนสวีเดนสวีเดน
ยกขาสูง
คุณพี่
เจ็ดวัน
ในเรื่องของการ
ปองเนาะ
นะคะเจ็ดวัน
ทำตามหลักอนามัยเราไปไหนเราพกพาง่ายนะคะไม่ต้องซื้อค่ะสเปรย์ซื้อโปรสามเลย
นะคะ
แค่
ค่ะได้สาม
จี อาร์
กล่องหนึ่ง
ชิ้น
จีอาร์พาลีนะคะ
พันเจ็ดร้อยบาทนะคะรวมทั้งของแถม
เราอยากทัชไปที่ยอดขายชาของลุงมากกว่านะคะเพราะเนี่ย
ยุ ยาอากาศดีค่ะ
แถมให้อยู่แล้ว
เราจึงอยากได้สิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะ
อยุธยาอากาศดีใช่ใช่อยุธยาอากาศดีนะคะ
เอ
ถ้าซื้อ่แยก
อ
นะคะบ้านบ้านปู่ย่าจะอยู่ที่อยุธยานะ
ในกลุ่มเนี่ยสามชิ้นสองร้อยนะคะ
เอ่อ
คะบางไทรช่างเหล็กอยู่ช่างเหล็ก
สามชิ้นนี่สองร้อยค่าส่งต่างหาก นะคะแต่ว่าถ้าซื้อ
อืม
โปร
อังกฤษ
ของโปร
สามได้
ส่งได้
โปร
สามชิ้น
นะคะ
สามสามชิ้น
ช่องนะคะ
โปรสามได้สาม
คือ
คุณพี่
ชิ้นนะครับ
คือโปรสามนี้ถูก
พี่
ต้องที่
พี่
หนักๆ
ปากแปรนะ
ปอง
แล้วมา
ครับ
นะคะขอบคุณมากค่ะพี่
ได้ของแถมหนัก
แป๊บนึง
ปองขอบคุณนะ
ๆไม่ซื้อก็ไม่
มี
จ๊ะพี่
ได้แล้ว
ลูกค้า
ปอง
ค่ะ
ถามมาว่าเยอรมันค่าส่งเท่าไหร่
จ้าจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณนะจ๊ะ
เยอรมันอังกฤษตอนนี้ทั่วโลกเราส่งได้หมดนะคะ
ต้องขอโทษทีนะอ่านผิด
อยู่ที่น้ำหนักแล้วก็เมือง
อ่า อ่าประมาณตอนนี้ไม่เกินเจ็ดวันนะคะ ยกเว้นบางพื้นที่ที่ตอนนี้มีพายุหิมะเข้าบางรัฐของอเมริกาตอนนี้ที่เราเจออยู่ ส่วนค่าส่งเนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนที่สั่งนะคะอ่าโปรสิบกล่องอ่าสิบกล่องก็น้ำหนักเท่าไหร่ก็จะไปตามนั้นเลยนะคะ
ทำไมอ่ะ
ป้า
ทางมาดี้พีชไม่ได้คิดค่าสินค้าเพิ่มคิดราคาตามโปร
วางอยู่
แต่ค่าขนส่งเนี่ย
หันหน้าไปหาป้าติง
ค่าขนส่งเนี่ยเราจ่ายให้บริษัทขนส่ง
นี่เรา
ทำ
ตาม
จะมา
ว่านี่นะครับ
จริงค่ะ
ทำบุญ
อ่าแล้วเราก็เลือกค่าบริษัทขนส่ง
ยังพรมาแล้ว
สวัสดีนะคะทุกท่านเลยนะคะ
ที่ ถูกเร็วและดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านค่ะนะคะ
ใส่เสื้อไปไหน
สวัสดีค่ะ
ระหว่างระหว่างรอ
ต้องหลอกกับ
แต่
อ่าพระ
คุณกอง
ธรรมดา
มานะคะ
ทองคุณกองทองนะคะกดให้แล้ว
ใช่ไหมธรรมดา
เนี่ยนะคะ
จ้าขอบคุณมากนะคะคุณกองทอง
ค่าส่งอังกฤษแพงมากมันเป็นบางพื้นที่นะคะนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็เป็นเรทของบริษัทนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นเรทของบริษัท
อย่าลืมนะคะ ตัวเนี้ย มันจริงๆคิดว่าตัวเรื่องของการป้องกัน
กินกาแฟ กาแฟดำ
โรคป้องกันภัยจากแบคทีเรียเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยที่ที่อยู่กับคนไทยอะค่ะ
กาแฟอะไรสดเหรอ
มันมันคงจะยากไม่ใช่คนไทยนะคะ
เดี๋ยวไปเอาเอากล้องไปไว้ทางฝั่งนู้นก่อน
มันคือแทบจะเป็นปัจจัยสี่ในประเทศไทยนะคะการป้องกันโรคค่ะ
ชามาดิพีชดื่มแล้วเห็นผลจริงๆดื่มแค่กล่องที่สองเอง เห็นไหมคะแค่กล่องที่สองเงินไม่ถึงหนึ่งพันบาทช่วยให้สุขภาพเราดีขึ้นนะคะ ดีจากข้างในอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ดีมาก ดีกว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วไปหาหมอเนาะค่อยๆเคลียร์ตัวเองค่ะ
ป้าไม่ต้องแกะป้า
อ่ะอ่ะต้องอาร์ตสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้วันนี้เราจะมีการ
สวัสดีครับ
train นะคะ train ในเรื่องของ
เรามาใส่บาตร เนี่ย
แนะนำสุขภาพและวิธีการดื่มการใช้โดยที่ลดภาระท่านยูทูบเบอร์นะคะก็เดี๋ยว
ฝากกดไลค์กดแชร์ tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ทำเป็นเอง ตัวนี้เป็น souvenir สำหรับสงกรานต์ปีนี้นะคะสงกรานต์